สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องประกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับเรื่องอุบัติเหตุเป็นมือใหม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เราจะมีวิธีการเรียกประกันยังไงเราจะมีวิธีการคุยกับประกันยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่าประกันเราเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องประกันกันคร่าวๆนะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ มือฉมังไม่ใช่กูรูเรื่องประกันนะครับแต่ก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังว่า เมื่อตอนที่ตัวเองนะครับเกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราเรียกประกันเราทำยังไงนะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังเพื่อนๆนะครับเกิดอุบัติเหตุก็จะสามารถตั้งสติแล้วก็นึกถึงสิ่งที่ผมพูดนะครับลองนำสิ่งที่ผมบอกเนี่ยไปใช้ไปแก้ปัญหาได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไป มาดูกันครับ อ่านะครับมาพูดถึงเรื่องประกันนะครับเวลาเพื่อนๆทำประกันนะครับมันก็จะมีหลายแบบนะก็จะมีทั้งประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นสองประกันชั้นสามนะครับก็จะมีชั้นสองชั้นสามก็จะมีสองพัดสามพัดด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะทำชั้นไหนนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถเก่งแล้วนะครับ ทำประกันชั้นหนึ่งโอ้โหพี่ตั้มครับประกันชั้นหนึ่งนี่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเลยไม่ไหวครับสู้ราคาไม่ไหวนะครับเบี้ยประกันแพงเหลือเกินครับผมขอทำประกัน สองพัดสามพัดได้ไหมนะครับสองพัดสามพัดก็ได้นะถ้าเพื่อนๆขับรถแข่งแล้วนะครับผมแนะนำเอ่อสองพัดสามพัดก็จะประหยัดกว่าราคาก็จะอยู่ราวสี่พันห้าพันแถวๆนี้นะครับถูกกว่าเยอะเลยนะครับ เอ่อและพี่ตั้มครับเอ่อสองพัดสามพัดมันดียังไงครับ สองพัดสามพัดนะนะครับสองสองพัดนี่ก็คือจะรวมไฟไหม้รวมโจรกรรมนะครับประมาณนี้นะครับสองอ่าสามพัดก็จะไม่รวมนะครับแล้วก็สองพัดกับสามพัดเนี่ย เวลาเกิดอุบัติเหตุเขาจะเคลมได้เฉพาะ รถชนรถเท่านั้นนะครับถ้ารถชนคน ประกันก็จะช่วยคนนะครับแต่รถเราซ่อมเองจะประมาณนี้คร่าวๆเท่าที่ผมทราบมานะก็จะประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าขับรถเก่งแล้วมีความสามารถแล้วนะครับไม่อยากทำประกันชั้นหนึ่งแต่ก็อยากมีประกันไว้อุ่นใจก็ทำสองพัดสามพัดก็ได้และเพราะราคาถูกกว่านะครับแต่ก็ต้องระวังดีๆนะเวลาขับรถในเขตชุมชนเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเรามีประกันชั้นสองพัดสามพัดเราก็ต้องระวังนะครับถ้าชนคน ชนสิ่งของนะครับ ประกันเขาไม่รับผิดชอบนะต้องเฉพาะรถชนรถเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เวลาเพื่อนๆนะครับ ทำประกันปุ๊บก็ต้องดูด้วยว่าของเราเนี่ยซ่อมอู่หรือซ่อมห้างนะครับด้านบนก็จะมีด้านบนของ กรมธรรม์เนี่ยนะครับ ก็จะมีแจ้งว่าซ่อมอู่ซ่อมห้างนะครับบางเจ้าก็จะมีซ่อมอู่อย่างเดียวนะครับต้องคุยดีๆต้องคุยกับโบรกเกอร์ดีๆนะครับโบรกเกอร์คือนายหน้านะครับที่มาติดต่อเราเพื่อให้เราไปทำประกันนะครับก็จะมีหลายเจ้าเลยนะครับ ดังนั้นเวลาคุยเราต้องคุยดีๆครับว่า คุยให้รู้เรื่องว่า ประกันที่เราจะทำเนี่ยเป็นประกัน ซ่อมอู่หรือซ่อมห้าง พี่ตั้มครับซ่อมห้างนี่คือเราต้องขับรถไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์ห้างเซ็นทรัลห้างบิ๊กซีไหมไม่ใช่ห้างแบบนั้นนะครับ ห้างก็คือศูนย์นั่นเองนะครับเขาเรียกเขามันมันเป็นภาษาทางประกันนะครับ ก็คือถ้าซ่อมอู่ก็คืออู่ด้านนอกนะครับที่ ที่ตั้งอู่ทั่วไปนะครับ อู่ซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าซ่อมห้างก็คือ ซ่อมที่ศูนย์นั่นเองนะครับ แยกกันเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ ดังนั้นซ่อมห้างไม่ได้หมายความว่าเราต้องขับรถไปที่ห้างนะนะครับ ไม่ใช่นะครับ <laughs> เราขับรถไปที่ที่ศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วซ่อมห้างกับซ่อมอู่ต่างกันยังไงนะครับ ถ้าซ่อมห้าง ที่เก็บรถมันก็จะดีหน่อย รั้วรอบกรอบชิด พนักงานนะครับ ที่พนักงานก็จะได้มาตรฐานกว่านะครับ คนภายนอกไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับรถเรานะครับ แต่ซ่อมอู่ถามว่าอู่ดีๆก็มีไหมมีครับ เราก็ต้องไปดูว่ารั้วรอบขอบชิดดีไหมอะไรยังไงนะครับ ซ่อมอู่ก็ใช่ว่าจะเลวร้ายนะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วแต่อู่แล้วแต่นะครับ ก็เราก็เลือกอู่ดีๆหน่อยนึงครับ อู่ที่ได้มาตรฐานก็ก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่ว่า ซ่อมอู่แล้วไม่ดีนะนะครับ ก็จะแยกแยกกันไปต่างหากเพียงแต่ว่าซ่อมอู่เนี่ยเบี้ยมันก็จะถูกกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้น ซ่อมห้าง นะครับ ซ่อมห้างอยู่ซ่อมห้างก็คือของศูนย์ เมื่อเราซ่อมศูนย์เนี่ยนะครับ มันก็จะมี อะไรที่ได้มาตรฐานกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับฝีมือการซ่อมนะ แล้วแต่นะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเลือกนะครับ ก็ต้องดูที่หัวกระดาษนะครับ ว่าเขาระบุว่าซ่อมอู่ซ่อมห้างหรือเปล่าแยกกันนะครับ แต่ก็จะมีบางเจ้านะครับ อของประกันบางเจ้าก็จะมีทั้งซ่อมอู่กับซ่อมห้างด้วยนะครับ ก็จะมีสองอย่างรวมกันเลย แล้วแต่เราสะดวก ถ้าเราอู่ใกล้บ้าน อู่ที่เป็นช่างไว้ใจนะครับ ถ้าอู่นี้อยู่กับประกัน เราก็เลือกซ่อมอู่ก็ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบไม่รู้เรื่องรถเลย ไม่รู้จักรถเลย มันมีซ่อมอู่กับซ่อมห้าง ขอเป็นซ่อมห้างได้ไหมก็ได้ครับ เพราะว่าซ่อมห้างเราก็ไว้ใจได้มากกว่านะครับ รถที่เราเอาไปจอดไว้เนี่ย มันก็จะ ปลอดภัยอยู่ในรั้วรอบขอบชิดนะครับ ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับรถเรานะครับ อันนี้ก็คือ ซ่อมซ่อมห้างนะครับ สำหรับ หัวกระดาษที่มีซ่อมอู่นะครับ กับซ่อมห้างนะครับ มันก็จะอีกมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งครับที่เป็น ห้างแล้วก็มีในวงเล็บนะครับว่าห้างในสัญญานะครับ ห้างในสัญญานั่นหมายความว่า เมื่อเพื่อนๆ จะเคลมรถจะซ่อมรถนะครับ ห้างที่เราจะซ่อมต้องเป็นห้างที่เขาทำคอนแทคไว้กับประกันนะครับ ดังนั้นเราต้อง โทรสอบถามทางประกันว่า ห้างที่เรา ตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ เราอยู่แถวไหน แล้วห้างที่เขาทำสัญญาทำ contract ไว้กับประกันเนี่ยใกล้ที่สุดของเราอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะต้องโทรถามนะ ถ้ามีคำว่า ห้างในสัญญาเนี่ยเราซ่อมไม่ได้ทั่วไปนะ เราจะเข้าห้างไหนไม่ได้นะ เราต้องเข้าห้างที่เขาทำ contract ไว้กับทางประกันนะครับ ดังนั้นเราต้องดูดีๆ เพราะว่าถ้าบางที เราเลือกที่เป็นซ่อมห้างเราสบายใจแล้ว แต่บางทีมันมีคำพ่วงท้ายว่าห้างในสัญญานะครับ มันก็จะต้องดูว่าห้างในสัญญาที่ใกล้เราที่สุดเนี่ยอยู่ตรงไหน เราก็ต้องไปตรงนั้นตามที่เราก็ต้องโทรถามเขานะครับว่า ห้างศูนย์ไหนอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือถ่ายรูปก่อน นะครับ ถ่ายรูปก่อน นะครับ ให้ หากให้คู่กรณีหยุดรถนะครับ ถ้าเกิดเหตุปุ๊บ ตั้งสติก่อน คว้ามือถือก่อนปุ๊บนะครับ คว้ามือถือก่อนปุ๊บ ดับเครื่อง ล็อกรถนะครับ ล็อกรถแล้วลงไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายป้ายทะเบียนคู่กรณี ถ่ายสถานที่เกิดเหตุ ถ่าย บริเวณเกิดเหตุนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ถ้ามีกล้องหน้ารถด้วยก็ยิ่งดีครับ พอลงไปถ่ายเรียบร้อยปุ๊บ เก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้ว เราก็โทรหาทางประกันเลยนะครับ ว่าเกิดอุบัติเหตุ แจ้งเกิดอุบัติเหตุนะครับ เขาก็จะถามว่าเกิดอุบัติเหตุที่ไหน ป้ายทะเบียนเรา ป้ายทะเบียนอะไร ชื่อเราอะไร เบอร์ติดต่อเราเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็คู่กรณีนะครับ เป็นรถอะไรนะครับ ป้ายทะเบียนอะไร จะถามราวๆนี้นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆต้องตั้งสตินะนะครับ เมื่อตอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็เขาก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวจะให้ survey เข้ามานะครับ survey ของทางประกันเขาก็จะวิ่งมาที่รถเพื่อเพื่อประเมินว่าใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูกนะครับ แล้วก็มาดูว่า ความเสียหายอะไรยังไงนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถมีอะไรบ้างก็จะไล่ดูนะครับ ดังนั้นเมื่อเราแจ้งเรียบร้อยปุ๊บเราก็รอนะครับ จะรอในรถก็ได้ หรือจะรอนอกรถเดินดูรอบๆก็ได้นะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วควรจะนำรถเข้าข้างทาง ไม่ควรจอดแช่ไว้นะครับ ถ้ารถยังขับเคลื่อนได้นะนะครับ เราก็นำรถเข้าข้างทาง เมื่อถ่ายรูปถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอารถเข้าข้างทางเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาการจราจรติดขัดนะครับ เมื่อเราขับรถเข้าข้างทางปุ๊บเราก็นั่งรอในรถนะครับ นั่งรอ survey นะครับ ประกันที่เขาจะเข้ามาสอบถามเราปุ๊บ เข้ามาเขาก็จะขอดูใบขับขี่เรา ใบจดทะเบียนรถยนต์นะครับ ว่ารถเรายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรที่เพื่อนๆจะต้องมีไว้ติดไว้ในรถด้วยนะนะครับ ดังนั้นแล้วก็เขาจะขอตัวเลขถังนะครับ ซึ่ง แต่ละรถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกัน บางคันก็อยู่ด้านหน้ารถ บางคันก็อยู่ในตัวรถก็มีแล้วแต่นะครับ บางคันก็อยู่ตรงใต้เท้าเรานะครับ เปิดง่ายๆ ดูง่ายๆนะครับ บางคันก็ต้องเปิดฝากระโปรงนะนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเขาจะหาดูเองนะครับ เราก็แค่เขาเอ่อเขาก็จะขอแค่ ลอกนะครับตัวถังรถเราเพื่อ ไปทำเรื่องนะครับในการเคลมประกันนั่นเองนะครับ เมื่อนะครับ เขามาเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ survey เข้ามาปุ๊บเขาก็จะทำการประเมินสถานการณ์นะครับ ขอดูกล้องหน้ารถนะครับ ให้เราเล่าสถานการณ์ให้ฟัง ถ้าเรามีรูปก็ให้รูปส่งรูปให้เขานะครับ อาจจะต้อง add ไลน์หรือว่า ส่งข้อความนะครับให้เขานะครับ ส่งรูปส่งตัวคลิปนะครับ ส่ง ที่เราถ่ายรูปไว้เมื่อกี้ถ่ายคลิปไว้เมื่อกี้นะครับอ่าแล้วก็ให้เขาเดี๋ยวเขาจะประเมินนะครับ เดี๋ยวเขาจะประเมินว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกนะครับ ประกันทั้งสองฝ่ายเขาก็จะคุยกันนะครับ เราก็นั่งรอนะครับ รอเขาเมื่อเขาคุยสรุปแล้วปุ๊บว่าเราเป็นฝ่ายถูกอ่ะเขาก็จะให้ใบเคลมมานะครับ ใบเคลมนี้นะครับ เราจะต้อง นำไปที่ศูนย์ หรือไปที่อู่นะครับ ในการแจ้งเคลมนะครับ เราก็ต้องโทรอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบว่าถ้าเป็นศูนย์ถ้าเขามีคำพ่วงท้ายว่า ศูนย์ในสัญญานะครับ ก็คือเราก็จะต้องโทรถามที่ประกันว่าศูนย์ในสัญญาใกล้บ้านเรา ใกล้อำเภอเรา ใกล้จังหวัดเรานะครับ อยู่ตรงไหน เราก็จะไปที่นั่นนะครับ หรือ อู่ที่เราทำสัญญาไว้นะครับ อู่ที่เราคุ้นเคยนะครับ ที่เรา อู่ข้างบ้านเราอยู่อู่ศูนย์กลางนะครับ อู่กลางนะครับ อยู่ใกล้บ้านเรา เราก็ไปที่นั่นก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เมื่อไปปุ๊บเราก็เอาใบเคลมให้เขานะครับ เขาก็จะทำการตรวจสอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากลับบ้านนะครับกลับบ้านถ้ารถยังขับเคลื่อนได้นะครับ แต่ในกรณีที่รถไม่สามารถขับเคลื่อนได้ ก็ต้องเอารถขึ้นสไลด์นะครับ เอาขึ้นสไลด์ไปศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะครับ หรือ อู่ในสัญญาที่ใกล้ที่สุดนะครับ เอาไปทิ้งไว้ปุ๊บ เราก็ ตอนที่ไปเราก็นั่งไปกับรถด้วยนะนะครับ ไปปุ๊บเราก็ทำเรื่อง อะไรเรียบร้อยปุ๊บเอาใบประกันแจ้งเขาเคลมเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะแจ้งว่ารถรอซ่อมกี่เดือนกี่สัปดาห์ เดี๋ยวเข้ามารับเขาก็จะมีวันระบุให้นะครับ แต่ถ้า รถยังวิ่งได้ ยังมีรอยเล็กๆน้อยๆเราขอเคลมสีหรือว่ารอเคลมกระจกมองข้างรอเคลมไฟท้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็นำรถกลับมาใช้ตามปกติ รอเขาแจ้งว่าอะไรมาเราก็ค่อยวิ่งเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็ทำการเปลี่ยน ซึ่งการเปลี่ยนก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเกินหนึ่งวัน เราสามารถรอรับได้เลยนะครับ เมื่อ เรา นำรถไปแจ้งเอ้ยนำรถไปซ่อมปุ๊บอ่ะนำรถซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปเซ็นเอกสารอะไรเรียบร้อยปุ๊บเราก็สามารถกลับบ้านได้เลย หลังจากเราซ่อมเสร็จแล้ว ซึ่งการรอซ่อมรออะไรก็ต้องมีระยะเวลาด้วยนะ อาจจะหนึ่งสัปดาห์ อาจจะเร็วสุดอาจจะสามวันก็แล้วแต่ว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ ส่วนรถที่ไม่สามารถขับเคลื่อนได้แล้วก็จะนำรถขึ้นสไลด์นำรถสไลด์แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ศูนย์ ทิ้งไว้ที่อู่นะครับ แล้วก็ค่อยติดตามเรื่องเข้าไปตามเรื่องตลอดอะไรเงี้ยนะครับ เวลาไปทิ้งที่อู่เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องตามด้วยนะ ไม่ใช่ทิ้งไว้แล้วก็เออระเหยลอยชาย ก็ต้องเข้าไปดูด้วยว่า งานคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ต้องไปตามด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างซ่อมอู่กับซ่อมศูนย์นะครับ ก็หวังว่าเท่าที่เล่ามาน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการ เรียกประกันกับการดูประกันนะครับว่า ประกันที่เรานะครับ ซ่อมอู่ซ่อมศูนย์อะไรยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากแนะนำเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ใครที่ยังสับสนนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดีนะครับ ก็จอยเข้ามาได้เลยนะนะครับ เรามีเพื่อนๆมากมายนะครับ ในกลุ่มก็ มีทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ คอยช่วยเหลือกันนะครับ ใครมีปัญหาอะไรยังไงก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ กดปุ๊บก็จะขึ้นหน้าปกแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มนะครับ ก็สามารถนะครับแอดไลน์นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ซึ่งอยู่ใน คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปครับผม